สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาใส่ตุ่มกบอีกคือเก่าเด้อครับ มื้อนี้ว่า จะมาแก้มือ หาไม้ใหม่แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลองเบิ่งกันว่าเฮาสิได้บ่เฮาสิหมานบ่ ไปเลยครับ ไปใส่กันเลยครับ เฮามาใส่ตุ่มกบพี่น้อง วันนี้เอาตุ่มไม้มาเปลี่ยนตุ่ม ตุ่มสาวน้อยตกน้ำมา ใส่มุมผลอีกจักหลัง พี่น้องวิธีการใส่ ครับใส่บ่ยาก เวลากบมันไม่กินมันก็สิตกลงเลยครับ ไปครับไปต่อครับ ไปล้างใน
โอ้นี่นะคักเว้ย
ใส่หลังที่สามกันครับ เห็นมีโดดบ่ เห็นมีกบโดดลงบ่ มาโดดดิ เสียงอยู่หันมันป่าแล้วมันกบบ่โดดลง
นะ
มองหันมันป่าหรือมันกบบ่โดดลงสานั่น
อืม จับผู้ใดมาปล่อยน้ำจับ
โอ้บักจับ มันเกิด แต่มาปล่อยว่าหนึ่งเกิดเองนะฮะ นกเป็ดลงหลายๆในยามมื้อคืนนี่สานี่
ใช่ก็
นกเป็ดลงหลายๆนี่
ว่าแล้วหนูหลายปัน จอกจอกนี่นี่ เพดานมากลาง กลางป้องนี่เลยการเลย
นั่นแล้ว
ที่ด่าว่า
ครับไปล้างไหมครับ นี่เขาต้องมาแต่เด็ก ตีห้าก็มาเลยนะ ทั้ง
ขึ้นไปแล้ว ไม่ได้มีเอง ไม่ได้มีเองผมเขาก็บอกนะ
ติดทางเขาต้องอย่างสิล่ะ แลดแลดขี้ตมมันได้กินข้าวขี้ตมมันมาหลด มันมันมันได้กินไอ้ขี้ตมใหม่มันมาเลยกบ ใส่จากสามหลังบ่ มองบนน้ำเนาะ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง วิธีใส่ตุ่มกบ ตุ่มอันนี้ใส่นี่ หนามันเข้านี่เพิ่นว่าอั่น ตัวเขาบ่ได้เอาขาแงเขาก็มีว่าซั่น <laughs> มันเข้าหลาย ตัวใดเข้าบ่ได้เอาขาแงเขาก็มี เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้าพากันเว้าไป ครับ ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็ที่ หาใส่ตุ่มก่อนครับมันที่ค่ำก่อน เดี๋ยวจะค่อยมายามน้ำกันนะครับมาลุ้นกันตอนยามเท่าเดียวนะครับเนาะ สวัสดีครับน้ำเอื้อนพ่อกันพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนนี้มื้อเช้าครับ แล้วไปยามตุ่มกบกันเลยครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง เอาปะ หลังนี้ก็บ่มี ไม่เห็นโดดลงอยู่ โดดลงอยู่บ่เข้า หลังนี้ก็บ่ได้ หลังที่สี่ก็มิดครับ
ต้องเยอะคือบอก
หลังที่สี่ก็บ่เข้า ก็โดดลงอยู่หมู่บ้านนี่ กบมีอยู่แต่กบ <laughs> บ่เข้า ปกติมันบ่เหลือเลย เข้า
นี่ก็กินเจ็บ
จัก ยามนี้มันใส่ยาก บ่คือจังอัน ลมหนาวออกจังลมหนาวออกจังหน่อยลมหนาวมา ได้รถ เขาเขียวเออเขา เริ่มปลาควันบ่ค่อยมี นี่ก็มิดจีรี นี่ก็บ่ได้ครับนี่ ยังยังคือเก่าอยู่ ทางนั้นเด้ ทางนี้ก็คือเก่าอยู่ อ๋อเหงื่อแตกอยู่เด้ล่ะ ไปได้บ่เลย มันฝนตกใส่ซื่อบ่ มันก็ได้ มีบ่ โอ้บ่มี หลังที่หาก็เหี่ยวพี่น้อง หลังที่หกแล้ว หลังที่หกก็เหี่ยวเหลืออีกหกหลังพี่น้อง ไปครับไปต่อครับ ครับ หลังที่สามเออหลังที่เจ็ด อะไรครับ เขาวะ
ไอ้ปู
อีปู โอ้ยอีปูก็เขา ผมก็ได้
โอ้พวกความจน
กบอยู่ โอ้มีกบน้อยตัวนึง
ครบไป
เฮ้ย
ครบอีปู
อันนี้มันแตก กบน้อยตัวนึงอยู่พี่น้อง ไปครับ ไปต่อ ถือว่า ได้อยู่หมานแล้วหมานแล้วหมานเลยพี่น้องไปอีกครับไปต่อครับ ฮะ เข้าวะ อีปู <laughs> อีปูเข้าอีกแล้วพี่น้อง กบมีปะมี
บัวไอ้ปูสองตัว
เอออีปูสองตัว อีปูสองตัวครับพี่น้อง โอ้ยอีปูกับเขาตุ่มกันมัน เพื่อนบ่เขาดิอีปูนี่ ได้กินเนาะ
ให้เขาก่อน
<laughs>
ให้เขาก่อนที่ว่าเขา
เอาอีปูใส่เลย ปู <laughs> อีปูใส่ เดี๋ยวครับพี่น้อง
ก้อนนี้บ่
ไปต่อครับ หลังที่แปดได้ปูสองตัว ไปครับ ไปต่อ เหลืออีกสามหลัง มันเข้าสิหมันบ่ ไว้นี่ก่อน
ก้อนนี้บ่เข้า
เอียงอยู่ด้วยล่ะ
มันประมาณ
เอียงยังเส้น ตุ้มเอียงละงางอยู่ โอ้กบไงพี่น้องบัดนี้ ได้เลยเขาหมานอยู่ครับหลังนี่
ปูพร้อมพูดแล้ว
ตัวใหญ่อยู่
ปูพร้อม
ไป ไปเบิ่งกันเลย ใส่ถุงเขียวกัน ยกเอาโซ่ ยกเอาใส่หน้ากล้องไหม ย้ำไว้อีก เอ้พี่น้องไปกบใหญ่อยู่ครับหมานอยู่เอาเลยครับ ให้กบหน่อย เดี๋ยวล่ะ เอาครับซื้อไว้ให้ ปูสองตัวตุ้มนี่ กบตัวหนึ่ง นี่กบน้อยตัวหนึ่งครับนี่ น้อยตัวหนึ่งปูตัวหนึ่ง
ได้ละ
นี่ละหลังนี่ละ นี่ปูอีกว่ะ
นี่ละเลย
นี่หลังน้อยโอ้ นี่ปูอีก นะ ปูเขาอีกพี่น้องเลย
เออ เออ
ไปครับต่อครับ
อยู่ข้างหลัง
เหลืออีกสองหลังพี่น้องรุ่น
ข้างหลัง
อีกสองหลัง สองหรือสามอีกสอง <laughs> มันกบโดดลงหมดละ
เขามาใส่แขนอยู่
เอาไหม สระน้อยนั่นก็เป็นตะกินมันก็บ่เข่าเนาะ
อืม
ย้ำมันเข่าเข่าไหลอีหลีนะครับพี่น้องตุ่มมัน สาวน้อยตกน้ำ
เดี๋ยวไม่หรอก
นี่เห็นบ่ กบเต้นลงอีกแล้ว <laughs> เต้นลงเลย เนื้อแตกอยู่ได้เหรอ
เสียงแข็งเลย
เข่าบ่ โอ้ยบ่เข่ากบเต้นลงเลยบ่เข่าน้อง เต้นลงตรงนี้ครับ กบบ่เข่า ไปไหมครับไปต่อ เดี๋ยวหลังหนึ่งครับรุ่นหมานเด้อ
คนหลังอยู่ปะ
โอ้ย หนานี่มันต้องใส่เบ็ด หนานี่มันต้องใส่เบ็ด
อืม
เสียเบ็ดมาใส่อยู่ว่าในโดดลงนี่ตัวหนึ่ง กบมันเป็นตะไลอยู่
คนหลังน้ำ
อีปู อยู่ตรงนี้ก็อีปูเขา เนื้อแตกอยู่
ปูซ้อ
อีปูสองตัวโอ้ย เบิดแล้วครับพี่น้องอีปูสองตัว
ได้ปูเดียว ปูก็รู้ เขาปูถึงหา
กบคือว่า คือว่าเขา โดดลงสายอยู่แต่ว่าเขา
เด็ก
มันยัง
คนขาด
ยังจานกันอยู่บ่
คนขาด
กบยังบ่ทอน
ลงสาเลย เออ
ตรงนี้
มีคนหลัง
ครบบ่ล่ะ บ่พูดหลังหนึ่ง
เออเอออยู่พลังเนาะ
อยู่พูดอีกหลังหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง ได้ สรุปผลงานได้อีปู เจ็ดตัว กบสองตัวครับ ประมาณปานไหนครับ เห็นไหมครับ เออถือว่าเขาอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ สำหรับมื้อนี้ก็ได้กบสองตัวปูเจ็ดตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้าสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ แต่มื้อนี้ขอ
โอ้โห
ลาไปก่อนครับ เมื่อวันไปก่อน ฝาก เพจอีสานบ้านบ่าวนะเนี่ยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกำลังใจให้นะครับ แต่ให้ดีกดกระดิ่งน้ำนะครับพี่น้อง คลิปหน้าสิได้บ่พลาดครับ แล้วมื้อนี้ขอ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ